ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ชิงตำแหน่งขณะที่แส้ฟาดโดนร่างกายซิ่วเฟิงหานเขารู้สึกเย็นวาบขึ้นมาชั่วขณะความคิดวุ่นวายก่อเกิดขึ้นมาในใจดุจสายน้ำหลากความคิดพวกนั้นสับสนวุ่นวายอยู่ภายในร่างและทำให้เขารู้สึกกำลังถูกฉีกกระชากการก้าวเท้าช้าลงโดยไม่รู้ตัวกระทั่งเต่าก็ไม่มั่นคง ไม่อาจจินตนาการได้ว่าแส้ประเภทไหนถึงมีพลังอำนาจน่าหวาดกลัวขนาดนี้ตอนที่หวังหลินพุ่งออกไปนี้ เขาไม่ได้พุ่งเข้าหาซิ่วเฟิงหานแต่พุ่งเข้าหาดอกบัวของซิ่วเฟิงหาน ช่วงชิงตำแหน่งเส้นผมหวังหลินพริ้วไหวและเสื้อผ้ากระพือไปตามสายลมดวงตาส่องประกายดุจสายฟ้า แม้ว่าใบหน้าจะซีดเผือดแต่ยังปลดปล่อยกลิ่นอายทรงอำนาจออกมา เมื่อยืนอยู่บนยอดดอกบัวเต่าของซิ่วเฟิงหานหวังหลินหันกลับมา ดวงตาส่องสว่างดุจคบเพลิงมองไปที่ซิ่วเฟิงหาน หวังหลินยืนอยู่บนดอกบัวซึ่งเหมือนกับยืนอยู่บนเต่าของซิ่วเฟิงหานแม้ว่าในความจริงไม่มีผลกระทบอะไรแต่ทางสัญลักษณ์มันคือการโจมตีทางความคิดท้ายที่สุดซิ่วเฟิงหานก็ระงับความคิดโกลาหลทั้งหมดลงไปได้ จิตใจแห่งเต๋าของเขาอ่อนแอไปแล้วและเมื่อเห็นหวังหลินยืนอยู่บนดอกบัวของเขา ใบหน้าท่าทางจึงซีดเผือดทันทีหวังหลินจ้องซิ่วเฟิงหานอย่างเย็นชาโดยไม่พูดอะไรออกมาเขาสะบัดแขนเสื้อและนั่งลงบนดอกบัวไปจริงๆตอนนี้พลังอำนาจของแม่น้ำอเวจียิ่งเข้มข้นขึ้นและล้อมรอบดอกบัวทันทีซิ่วเฟิงหานพ่ายแพ้การประลองเต่าสีหน้าท่าทางซีดเผือดและกระอักโลหิตออกมาจากปากจากนั้นล่าถอยทันทีและในเวลาเดียวกันก็สร้างผนึกในฝ่ามือขึ้นมา พลังดั้งเดิมในร่างกายรวบรวมไว้ที่ฝ่ามือทันทีข้ายังมีวิชาดั้งเดิมเทพมารถือกำเนิดใบหน้าซิ่วเฟิงหานดูร้ายขึ้นไปอีกเขาเกลียดศัตรูคนนี้ไปแล้วผู้ที่แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้จักรู้แต่เพียงแค่ว่าเกลียดเข้ากระดูกพลังรวบรวมอยู่ในฝ่ามือทั้งสองข้างจากนั้นเปลวเพลิงปีศาจสีดำพลันก่อตัวขึ้นมาจากระหว่างสองมือ เปลวเพลิงนี้ราวกับเพลิงเทียนที่กำลังกระพริบราวกับว่ามีปีศาจได้นอนนกลืนกินหัวใจอยู่ข้างในเปลวเพลิง เพียงกระพริบตาเพลิงปีศาจก็ดูดซับพลังดั้งเดิมจำนวนมากเข้าไป จนทำให้มันกระพริบสว่างเจิดจ้าและขยายตัวออกใหญ่โต มันปลดปล่อยควันสีดำหนาแน่นจนเปลี่ยนเป็นรูปร่างปีศาจเขาเดียว รูปลักษณ์ของมันคล้ายกับเจ้าเศษมารแต่ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าภายในจิตใจหวังหลินปรากฏสัมผัสวิกฤตรุนแรงขึ้นมาฝ่ามือขวาตีเข้ากับดอกบัวจากนั้นกระโดดออกไป กดฝ่ามือเข้าระหว่างคิ้วและพุ่งตรงเข้าหาเจ้าปีศาจ หวังหลินใช้ความเร็วสูงสุดและเมื่อเข้ามาใกล้แล้วดวงตาที่สามระหว่างคิ้วพลันปลดปล่อยแสงสีแดงทรงพลังแสงสีแดงนี้ไม่ได้แพร่กระจายออกไปแต่รวมกันอยู่จุดเดียวจนหวังหลินดูชั่วร้ายยิ่ง ขณะที่เจ้ามารปรากฏขึ้นมามันร้องคำรามและกัดไหล่ซิ่วเฟิงหาน จากนั้นลากเขาเข้าไปในอากาศและกลืนกินทันที หลังกินเสร็จเรียบร้อยมันหันศีรษะกลับมาจ้องหวังหลิน จากนั้นพุ่งออกไปพร้อมกับร้องคำรามและตวัดกรงเล็บไปด้วย กรงเล็บของมันสามารถฉีกกระชากฟ้าดินปลดปล่อยเสียงโหยหวนรุนแรง เส้นเลือดบนใบหน้าหวังหลินปูดพองดวงตาที่สามระหว่างคิ้วพลันลืมตาขึ้นมาทันทีและปลดปล่อยแสงสีแดงรูปร่างใบพัด ร่างปีศาจตนนั้นถูกเผยตัวให้กับแสงสีแดงรูปใบพัดทันทีและดูราวกับมันกำลังจะโปร่งใส แม้แต่ซิ่วเฟิงหานที่เหมือนกับตัวอ่อนข้างในเจ้าปีศาจก็ยังมองเห็นได้ ขณะที่กรงเล็บเจ้าปีศาจเข้ามาใกล้หวังหลินชี้มือขวาใส่มันและตะโกนหยุด วิชายับยั้งดุจพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ราวกับทั้งโลกหยุดหมุนในจังขณะ แม้ว่าเจ้าปีศาจฟื้นฟูขึ้นมาแทบจะทันทีแต่การหยุดครั้งนี้ได้ให้โอกาสหวังหลินได้อย่างดีเยี่ยม ตอนนี้เจ้าปีศาจถูกล้อมรอบด้วยแสงสีแดงอย่างสมบูรณ์ร่างกายของมันปลดปล่อยควันสีดำออกมาจำนวนมาก ทั้งยังส่งเสียงร้องโยหวนและกรีดร้องรุนแรงแม้แต่ซิ่วเฟิงหานที่อยู่ในสภาวะนิ่งข้างในร่างเจ้าปีศาจยังต้องลืมตาขึ้นมา สีหน้าหวังหลินซีดขาวเขาไม่สามารถคงสภาพแสงสีแดงจากดวงตาที่สามได้นานเกินไป เพราะวิชานี้ใช้พลังดั้งเดิมมากมายหอวังหลินสามารถคงสภาพดวงตาที่สามให้เปิดไว้ได้เพียงแค่สองลมหายใจเท่านั้นก่อนที่แสงจะเลือนหายไป อย่างไรก็ตามในตอนนี้หวังหลินตบกระเป๋านำกระบี่สวรรค์ไว้ในมือ เขาเงื้อมกระบี่ขึ้นมาและฟันลงไปอย่างรวดเร็วตัดสวรรค์เสียงคำรามสนั่นกึกก้องไปทั่วฟ้าดินสิ่งที่ถูกตัดไม่ใช่เลือดเนื้อหรือพลังอะไรแต่เป็นกฎแห่งโลก เมื่อกฎนั้นถูกตัดเหล่าวิชาจะพังทลายไปโดยธรรมชาติการตัดสวรรค์ครั้งนี้ได้ยอมให้เจ้าชวี่ลี่กัวกระทำในส่วนของมัน เจตจำนงกระบี่โบราณอันหนาแน่นเต็มไปทั่วโลกทันที กระบี่สวรรค์ฟาดลงไปแต่เจ้าปีศาจไม่ได้บาดเจ็บเลยสายตาซิ่วเฟิงหานส่องสว่างขึ้นข้างในเจ้าปีศาจทว่าขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าปีศาจหรือซิ่วเฟิงหานไม่มีคนใดขยับเคลื่อนไหวได้เลยสักนิ้ว วินาทีถัดมาเจ้าปีศาจเกิดรอยร้าวขึ้นและพลังมารหลุดออกมาจากรอยร้าว ต่อมาพลังมารกระจายกันออกไปและซิ่วเฟิงหานถูกเผยตัวขึ้น ซิ่วเฟิงหานตายไปแล้วโลหิตซึมออกมาจากมุมปากหวังหลินการฆ่าเซียนขั้นมายาหยินเป็นเรื่องยากจริงๆหวังหลินเก็บกระบี่สวรรค์และยื่นมือออกเข้าหาพื้นดิน เขารวบรวมเศษสมบัติที่กระจัดกระจายทั้งหมดและจากไปอย่างรวดเร็ว ส่วนดอกบัวปีศาจนั้นอยู่ในแม่น้ำอเวจีด้วยเหตุผลบางอย่างมันไม่ได้หายไปไหน มันถูกแม่น้ำอเวจีดูดซับไปแทนและหล่อหลอมอย่างช้าๆหวังหลินสังเกตสิ่งนี้ได้จึงเผยท่าทางครุ่นคิดข้าสงสัยว่ารูปร่างทางกายภาพของเต๋าจะสามารถปรับแต่งให้กลายเป็นสมบัติวิเศษได้หรือไม่ หวังหลินเหาะเหินทั้งยังแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปด้วยการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เซียนบางส่วนสนใจแน่นอน ดังนั้นหวังหลินจึงรีบเหาะเหินออกไปอย่างรวดเร็วแม้จะห่างออกไปหมื่นลี้เขาก็ยังไม่หยุดเศษส่วนของแดนสวรรค์ชิ้นนี้กว้างใหญ่ไพศาลและมั่นคงมากกว่าแดนสวรรค์พิรุณหากที่นี่เป็นแดนสวรรค์พิรุณ การต่อสู้ครั้งนี้คงทำให้ทั้งเศษแดนสวรรค์พังทลายไปอย่างแน่นอน หวังหลินเหาะเหินอยู่สามวันจนในที่สุดก็เห็นชายขอบเบื้องหน้าเมื่อถึงตรงนี้เขาก็หยุดชะงักและมองไปรอบๆห่างออกไปไม่ไกลนักมีภูเขาลูกหนึ่งเต็มไปด้วยสายฟ้าตั้งอยู่ หวังหลินตรงไปที่ภูเขาลูกนั้นเขาใช้กระบี่สวรรค์เพื่อสร้างถ้ำขึ้นมาก่อนจะนั่งลงฝึกฝน ในระหว่างการต่อสู้กับซิ่วเฟิงหานหวังหลินใช้ตัดสวรรค์และตาที่สาม ดังนั้นพลังดั้งเดิมในร่างกายจึงถูกใช้ออกไป ทว่าเขาได้กลืนกินสายฟ้าสวรรค์ไปสองเส้นครึ่งซึ่งหวังหลินไม่ได้หลอมรวมมันแต่เก็บเอาไว้ในร่างกายเขาจึงรีบหลอมรวมมันอย่างรวดเร็วและฟื้นฟูพลังดั้งเดิมที่ใช้ไปในการต่อสู้ นอกจากนี้ที่นี่คือแดนสวรรค์อัศนีดังนั้นทุกสิ่งอย่างรวมไปถึงต้นไม้ใบหญ้าและภูเขาต่างก็มีสายฟ้า ที่นี่จึงเสมือกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับหวังหลินการฝึกฝนอยู่ที่นี่จะก้าวหน้าได้เร็วกว่าข้างนอกมากมาย หวังหลินเสมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำขณะที่กำลังฝึกฝนอยู่นั้นหวังหลินนำดอกบัวออกมาจากแม่น้ำอเวจีดอกบัวนี้เยือกเย็นมากขณะที่มันออกมาจากแม่น้ำอเวจีมันก็แสดงอาการว่ากำลังแตกสลาย หวังหลินสังเกตการอยู่ชั่วครู่ก่อนจะนำมันกลับเข้าไปในแม่น้ำอเวจี จากนั้นนำเศษชิ้นส่วนทั้งหมดที่เขารวบรวมไว้ออกมา จากทั้งหมดนี้หวังหลินบอกได้ว่ามันเป็นสมบัติรูปทรงแจกันความผันผวนที่ออกมาจากพวกมันถือว่าประหลาดยิ่งดูเหมือนจะเป็นพลังปราณสวรรค์แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว หวังหลินมองเศษชิ้นส่วนจากนั้นเริ่มคิดดวงตาขมวดเข้าด้วยกันและพึมพำกับตนเอง หรือว่านี่เป็นอุปกรณ์ต้นกำเนิดที่แตกสลายณตอนนี้แสงสีแดงโลหิตสายหนึ่งลอยละล่องผ่านดาราจากทุกชั้นฟ้าอย่างรวดเร็ว แสงสีแดงจบลงที่ดาวเคราะห์สีแดงเข้มดวงหนึ่ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ขนาดใหญ่และปลดปล่อยกลิ่นอายแปลกประหลาดจนบอกไม่ได้ว่ากลิ่นอายนั้นเป็นพลังปราณสวรรค์ พลังปีศาจหรือพลังมารท้ายที่สุดมันก็ยังประหลาดยิ่ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้อยู่ที่เดิมแต่เคลื่อนไหวอย่างบ้าบ้าแสงสีแดงหยุดลงเบื้องหน้าดาวเคราะห์และจากนั้นเลือนหายไปเผยตัวตนเป็นคนผู้หนึ่งคนผู้นี้มีเส้นผมสีแดง คิ้วสีแดงและสวมชุดคลุมสีดำเขาดูหล่อเหลาและอายุราวๆสี่สิบ ขณะที่เขามองไปอวกาศรอบด้านและดาวเคราะห์สีแดงเข้มดวงตาของเขาปรากฏร่องรอยเศร้าโศก เขาคำนับฝ่ามือขึ้นมาและเอ่ยอย่างเคารพเหยาคงลูกชายของเหยาลั่วตงกลับมาหาตระกูลแล้ว รอบด้านเงียบกริบเวลาผ่านไปพักใหญ่ดาวเคราะห์สีแดงเข้มหยุดชะงักและเสียงแหบพร่าดังออกมาภายใน ตอนที่พ่อของเจ้าออกไปจากตระกูลเขาไม่ได้บอกว่าจะผ่านไปอีกกี่ชั่วอายุคนเจ้าจะไม่กลับมาเลย เหยาคงถอนหายใจเขาไม่ได้ต้องการกลับมาที่ดาราจากทุกชั้นฟ้าเลยจริงๆและกลับต้องมาใช้หินทุกชั้นฟ้าที่พอ พ่อของเขาทิ้งไว้ให้อย่างไรก็ตามหากเขาไม่ได้กลับมาดาราจากทุกชั้นฟ้าเขาคงอยู่ไม่สุขทั้งหมดก็เพราะลูกสาวของเขา เหยาซีเชโวเหยาคงผู้นี้คือบรรพชนโลหิตข้าขณะที่กำลังพูดขึ้นเขาก็ถูกน้ำเสียงแหบพร่าขัดจังหวะ ออกไปจากที่นี่เถอะและกลับไปดาราจากพันธมิตรเซียนที่พ่อเจ้าเลือก อารามของตระกูลเหยาไม่มีชื่อเหยาลั่วตงน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตัดสินใจทั้งไม่ยอมให้สงสัยหรือมีคำถาม บรรพชนโลหิตกำหมัดแน่นและเอ่ยขึ้นมาท่านปู่ลูกสาวคนเดียวของข้าเหยาซีเชโว ถูกลักพาตัวมาจากดาราจากพันธมิตรเซียนและพามาที่นี่นางเป็นตายร้ายดีอย่างไรไม่มีใครรู้ นางคือสายเลือดตระกูลเหยา น้ำเสียงแหบพร่าเงียบสนิทหลังผ่านไปสักพักเสียงถอนหายใจคร่ำครึก็ดังออกมา เหยาซีเชโวน้ำเสียงนั้นอ่อนลงมาหลังจากนั้นก็เอ่ยขึ้นอีกที ข้าได้คำนวณแล้วว่านางอยู่ในแดนสวรรค์อัศนีเจ้าเข้าไปและพาเหลนสาวของข้ากลับมา จงไปอารามเทพอัศนีด้วยป้ายสิทธิ์ของข้าและพวกเขาจะส่งเจ้าเข้าไปหากเจ้าไปสาย แม้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถส่งเจ้าเข้าไปในแดนสวรรค์ได้ ตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสองดอกบัวปีศาจแดนสวรรค์อัศนีกว้างใหญ่มากกว่าแดนสวรรค์พิรุณอยู่มาโข พูดให้ถูกก็คือแดนสวรรค์อัศนีถูกปกปักรักษาไว้ดีกว่าแดนสวรรค์พิรุณ ณ ปลายขอบของเศษส่วนในแดนสวรรค์มีภูเขาลูกหนึ่งปลดปล่อยสายฟ้าออกมาอย่างต่อเนื่อง สายฟ้าปะทุออกมาราวกับอสรพิษสีเงินเคลื่อนผ่านภูเขาใครก็ตามที่เห็นสิ่งนี้คงรู้สึกตกใจ ท้องฟ้ามืดมิดสายฟ้าตกลงมาบนภูเขาเป็นครั้งคราวราวกับท้องฟ้าและภูเขาเชื่อมต่อกันเสียงดังสนั่นกึกก้องอย่างต่อเนื่องและไม่มีท่าทีจะหายไปเป็นเวลาพักใหญ่ ถ้ำแห่งหนึ่งอยู่ใจกลางภูเขาหวังหลินนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำและฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ องครักษ์เทพบ่มเพาะอยู่ตรงทางเข้าพร้อมกับฟื้นฟูตัวเองไปด้วยเช่นเดียวกันณวันนี้หวังหลินลืมตาขึ้นปลดปล่อยแสงกระพริบสีทองเบื้องหน้าเขาเป็นเศษชิ้นส่วนที่แตกต่างกันสิบชิ้น พวกมันลอยขึ้นไปกลางอากาศราวกับมีมือยักษ์ถือเอาไว้ หวังหลินเริ่มครุ่นคิดเขาไม่เคยเห็นว่าอุปกรณ์ต้นกำเนิดจากแดนสวรรค์อัศนีนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เขาเดาว่ามีโอกาสถึงเจ็ดส่วนที่เศษชิ้นส่วนนี้คืออุปกรณ์ต้นกำเนิด หวังหลินยกแขนขึ้นมาคว้าเศษไปหนึ่งชิ้นหลังจากตรวจสอบมันอย่างละเอียดเขาจึงวางมันลงและหยิบอีกชิ้นออกมา หวังหลินสลักทุกชิ้นส่วนในใจและหลับตาลงหวังหลินเริ่มสรุปได้แม่นยำมากขึ้นจากการรวมพวกมันในความคิด หนึ่งชั่วโมงถัดมาหวังหลินลืมตาขึ้นเขาขมวดคิ้วมองไปที่เศษชิ้นส่วนเบื้องหน้าเศษชิ้นส่วนพวกนี้ไม่อาจสร้างสมบัติวิเศษที่สมบูรณ์ได้มีอีกหลายชิ้นส่วนขาดหายไป หลังจากขบคิดชั่วครู่หวังหลินยกแขนขึ้นมาเศษชิ้นส่วนถูกพลังปราณสวรรค์ล้อมรอบและเริ่มเคลื่อนไหวพวกมันเชื่อมต่อเข้าด้วยกันก่อรูปเป็นแจกัน ระหว่างชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมีรอยร้าวดุจรอยตำหนิซึ่งทำให้มันส่งสัมผัสสวยงามที่ไม่สมบูรณ์แบบออกมา นอกจากนี้อีกด้านหนึ่งของแจกันมีเศษชิ้นส่วนที่ขาดหายไปหลายชิ้นซึ่งทำให้มันไม่สมบูรณ์ หวังหลินมองมันอยู่สักพักพลันโบกแขนและชิ้นส่วนแยกกันอีกครั้งจากนั้นเก็บกลับใส่เข้าไปในกระเป๋า ซิ่วเฟิงหานคนนั้นเป็นเซียนขั้นมายาหยินทำไมถึงไม่มีกระเป๋า หวังหลินงุนงงหลังจากเขาฆ่าซิ่วเฟิงหานไปได้ หลังจากซิ่วเฟิงหานตายร่างกายเขาก็เลือนหายไป หวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณออกมาและพบว่าเขาไม่ได้มีกระเป๋าทิ้งไว้เบื้องหลัง นี่เป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดยิ่ง ระดับบ่มเพาะก็สูงส่งแม้ไม่ได้นำสมบัติวิเศษใดมาที่แดนสวรรค์อัศนีเขาก็ควรจะมีเม็ดยาอยู่บ้าง ยิ่งไปกว่านั้นหากเขาได้รับผลประโยชน์ขึ้นมาเขาไม่สามารถถือไว้ในมือได้ หวังหลินขมวดคิ้วและงงงวยอย่างสิ้นเชิงต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ข้าไม่รู้หรือไม่เช่นนั้นก็มีวิธีเก็บสิ่งของไม่ให้คนภายนอกทราบ ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นและคิดถึงดอกบัวปีศาจข้างในแม่น้ำอเวจี เป็นไปได้ว่าดวงตาหวังหลินส่องประกายเพียงแค่คิดขึ้นมาแม่น้ำอเวจีก็ปรากฏรอบตัวเขา แม่น้ำอเวจีถูกสร้างขึ้นมาจากเต๋า ดังนั้นขนาดของมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้หวังหลินตีมือขวาเข้าใส่แม่น้ำอเวจี ทำให้วิญญาณอาฆาตจำนวนมากที่อยู่ข้างในถูกดึงออกมาพร้อมกับดอกบัวปีศาจ หวังหลินจ้องดอกบัวปีศาจด้วยสายตาเปล่งประกายของสิ่งนี้ไม่สามารถออกมาจากแม่น้ำอเวจีได้นานเกินไป ไม่เช่นนั้นมันจะเลือนหาย มีเพียงการอยู่ในแม่น้ำอเวจีเท่านั้นจึงจะทำให้การสลายตัวของมันช้าลง ตอนนี้เพลิงมารดับไปแล้วทิ้งแต่เพียงดอกบัวเย็นๆหวังหลินผนึกฝ่ามือขึ้นมารวบรวมปราณสวรรค์ไว้ในดวงตา มองไปที่ดอกบัว ดูเหมือนจะมีกลิ่นไอเลือนลางอยู่ข้างในดอกบัวแต่กลิ่นไอนี้ไม่ได้แตกดับและยังหมุนอย่างช้าๆตอนที่หวังหลินมองไป การหมุนของมันเพิ่มความเร็วขึ้นจนหวังหลินได้ยินเสียงคำรามอื้ออึ้งออกมาจากข้างใน ดูเหมือนว่ามันกำลังใช้วิธีลึกลับบางอย่างเพื่อออกมาผ่านสายตาหวังหลิน หวังหลินพ่นลมหายใจเย็นไม่เพียงแต่ไม่ถอนสายตาเท่านั้นเขาทั้งยังให้โอกาสกลิ่นอายประหลาดได้ออกมาควันสีดำพลันออกมาและเปลี่ยนไปเป็นมารตนหนึ่งที่พยายามกลืนกินหวังหลิน ขณะที่เจ้ามารพยายามกลืนกินหวังหลินอยู่นั้นร่างของมันสั่นสะท้านราวกับค้นพบบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อ มันกรีดร้องและหันตัวเพื่อจะกลับเข้าดอกบัวปีศาจทันทีแต่ว่ามันสายเกินไป วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินพุ่งออกมาและไล่ตามมันพร้อมกับส่งระเบิดสายฟ้าปะทุออกไปด้วย เขาตรงเข้าไปคว้าร่างเจ้ามารในทันทีเจ้ามารระเบิดเสียงกรีดร้องถูกลากกลับเข้าไปในร่างกายหวังหลิน ข้าไม่สามารถหลอมเจ้าเศษมารได้แต่กับเจ้ามารตัวเล็กแบบนี้อย่าให้มีโอกาส หวังหลินมองด้วยแววตาสงบนิ่งขณะที่เจ้ามารถูกจมไปในสายฟ้า เสียงกรีดร้องอ่อนแอขึ้นและอ่อนแอขึ้นจนกระทั่งหายไปในที่สุด เจ้าปีศาจถูกวิญญาณดั้งเดิมของเขากลืนกินลงไป เซียนทั่วไปไม่ได้มีความสามารถกลืนกินแบบนี้ได้ ปกติแล้วความสามารถนี้มาจากวิธีการฝึกเซียนแบบปีศาจ แต่สำหรับหวังหลินเป็นเพราะเขาคือวิญญาณกลืนกิน หลังกลืนกินเจ้ามารตัวนั้นไปสายตาหวังหลินเรืองแสงสีดำเข้มราวกับแฝงพลังชั่วร้าย ทว่าในไม่ช้าสายฟ้ากระพริบผ่านแววตาขับไล่พลังมารทั้งหมดและหวังหลินกลับคืนสู่ปกติ หวังหลินเลียริมฝีปาก ตอนนี้เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าไม่เพียงแต่พลังดั้งเดิมฟื้นฟูกลับมาหมดแต่มันยังเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วย ราวกับว่าพลังดั้งเดิมทั้งหมดถูกบีบอัด หลังจากควันสีดำหายไปข้างในดอกบัวก็ไม่ขุ่นมัวอีกหวังหลินสามารถมองเห็นอีกมิติหนึ่งข้างในดอกบัวได้ ข้างในนั้นมีลูกปัดผลึกสดใสเปล่งแสงสว่างอยู่จำนวนสี่เม็ด ทว่าพวกมันดูไม่เสถียรราวกับสามารถแตกหักได้ทุกเวลา ขณะที่หวังหลินมองเข้าไปลูกปัดผลึกหนึ่งเม็ดแตกสลายและเลือนหายไป เมื่อเห็นว่าลูกปัดผลึกชิ้นอื่นกำลังจะพังทลาย หวังหลินยื่นมือขวาเข้าไปคว้ามาสองเม็ด ขณะที่กำลังจะคว้าเม็ดที่สามลูกปัดนั้นก็แตกสลายไปแล้ว ดวงตาหวังหลินส่องสว่างและถอนแขนขวาออกมาพร้อมกับลูกปัดสองเม็ดหลังจากนำพวกมันออกมา การพังทลายก็หยุดลงหวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในลูกปัดและตื่นตระหนกทันที วิชาน่าสนใจอะไรกันนี่ใช้กรรมวิธีบางอย่างที่เต๋าสร้างขึ้นให้กลายเป็นกระเป๋าใส่ของ หวังหลินสูดหายใจลึกและเข้าใจว่าทำไมซิ่วเฟิงหานถึงไม่มีกระเป๋า ใช้เต๋าของตนเองเพื่อสร้างมิติของตัวเองเก็บสิ่งล้ำค่าไว้ข้างในเป็นการป้องกันขั้นสูงสุด วิชานี้ได้ผลจริงๆหลังจากดอกบัวสูญเสียลูกปัดผลึกและควันสีดำมันจึงแห้งเหี่ยวอย่างรวดเร็วราวกับเวลาได้ผ่านไปหลายพันปี มันแห้งเหี่ยวอย่างสมบูรณ์และกระทั่งหายไปในที่สุดหวังหลินถอนสายตาออกมาและบเด็กขยี้ลูกปัดผลึกหนึ่งชิ้นทำให้ขวดยาปรากฏออกมา ขวดยานี้ถูกผนึกไว้ด้วยขี้ผึ้งซึ่งหมายความว่ามันไม่เคยเปิดมาก่อนบนขวดมีคำว่าซิ่ว สลักไว้อย่างประณีตบรรจง หวังหลินทำลายขี้ผึ้งออกไป กลิ่นพลังปราณสวรรค์พวยพุ่งออกมาทำให้รู้สึกสะดวกสบายทั้งร่างกายและจิตใจอย่างยิ่ง ในขวดมีเม็ดยาเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้นและแม้ว่าหวังหลินจะไม่ทราบผลลัพธ์เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ของธรรมดา หวังหลินมองมันอยู่นานจากนั้นเก็บเม็ดยาไปและทำลายลูกปัดอีกเม็ดแสงกระพริบวาบและยันชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นยันชิ้นนี้ดูธรรมดามากเนื่องจากไม่มีสิ่งใดผิดปกติ มีสัญลักษณ์รูนหนึ่งรูปวาดเอาไว้ด้วยการใช้ตะกั่วแดง นี่มันอะไรหวังหลินตกตะลึงและหยิบยันขึ้นมามองใกล้ๆนี่มันดูเหมือนยันที่เขาเคยเห็นมาก่อนตอนที่ระดับบ่มเพาะขั้นรวบรวมลมปราณ หากซิ่วเฟิงหานเก็บมันไว้ในเต่าของตัวเองมันไม่ใช่สิ่งของธรรมดาหวังหลินขมวดสายตาและมองมันอยู่นาน แต่ยังไม่อาจพบเบาะแสใดได้ หลังขบคิดอยู่สักพักเขาจึงเก็บยันกลับไปและไม่คิดถึงมันอีก จากนั้นร่างกายกระพริบว่าพุ่งออกไปจากถ้ำตรงๆองครักษ์เทพตามติดอย่างใกล้ชิดและผสานเข้ากับเงา ภูเขาแห่งสายฟ้าลูกนี้อยู่ที่ปลายขอบชิ้นส่วนแดนสวรรค์ตรงปลายขอบแห่งนี้มีพื้นที่สายฟ้าอยู่หลาสายฟ้าดุจโซ่ตรวนยื่นออกไปเข้าสู่ความมืดมิด ในแดนสวรรค์พิรุณมีค่ายกลเคลื่อนย้ายแต่ว่าสายฟ้าในแดนสวรรค์อัศนีนั้นทรงพลังเกินกว่าจะวางค่ายกลเคลื่อนย้าย การเดินทางขึ้นอยู่กับพลังอำนาจของรอยเท้าคนผู้นั้น หวังหลินขบคิดเขาไม่ได้รีบเร่งจะออกจากเศษชิ้นส่วนแห่งนี้ แต่ก็ต้องสืบค้นพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อหาจุดผันผวนพลังปราณสวรรค์ ขณะที่เหาะเหินหวังหลินสีหน้าเปลี่ยนไปพลังปราณกระบี่สองสายลอยเข้าหาเขาจากด้านหน้า มีหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรีอยู่บนกระบี่สองสายบุรุษสวมชุดคลุมสีน้ำเงินเข้มเส้นผมยาวมัดมวยขึ้นไปติดกับริบบิ้นสีน้ำเงิน เขาอายุราวๆสามสิบปีและมีรูปลักษณ์ที่พิเศษส่วนสตรีอายุราวๆยี่สิบแปด แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของนางจะสวยเช่นเดียวกันแต่ดวงตาดุจฟินิกซ์นั้นดูชั่วร้ายและทำให้นางดูมีนิสัยประหลาดขณะที่ทั้งสองกำลังเหาะเหินพวกเขาเหลือบไปเห็นหวังหลินและอดไม่ได้ที่จะหยุดลง ทั้งคู่แพร่กระจายสัมผัสวิญญาณของตนออกมาอย่างระมัดระวัง และโล่งใจเล็กน้อยที่พบว่าหวังหลินเป็นแค่เซียนขั้นเทวะระดับปลายสูงสุดเท่านั้น ทั้งสองคนมองหน้ากันเองและเหาะเหินออกไปไกลโดยไม่ได้พูดเลยสักคำ ขณะที่ทั้งสองคนสังเกตระดับบ่มเพาะของหวังหลิน หวังหลินก็มองทะลุพวกเขาไปด้วยเช่นกัน สองคนนั้นเป็นขั้นเทวะระดับปลายสูงสุดทั้งคู่และยังไม่ได้ทะลวงผ่าน พวกเขาไม่ได้มีพลังดั้งเดิมในวิญญาณมากนักไม่เหมือนหวังหลินที่ถึงจุดอิ่มตัวไปแล้ว สองคนนั้นไม่ต้องการสร้างปัญหาและรีบจากไปอย่างรวดเร็ว หวังหลินเพียงแค่มองครั้งเดียวก่อนจะถอนสายตาและมองพื้นดินรอบตัว แดนสวรรค์อัศนีเปิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นการเก็บเกี่ยวแต่ละครั้งจะน้อยลง อย่างไรนักเมื่อมีการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มีโอกาสสูงที่จะได้สมบัติระดับสูงมาบ้าง หวังหลินพบเจอประสบการณ์จากแดนสวรรค์อัศนีมาก่อน ดังนั้นมันจึงง่ายดายมากขึ้น พริบตาเดียวหวังหลินก็อยู่ที่นี่ครบหนึ่งเดือนแล้ว เขาไม่ได้พบเจอเซียนมากนัก มีเพียงแค่ สามถึงห้า คนเท่านั้น ในหมู่พวกเขาหวังหลินไม่ได้เจอเซียนขั้นมายาหยินเลย ส่วนใหญ่จะเป็นขั้นเทวะและมีแม้กระทั่งขั้นแปลงวิญญาณหนึ่งคน หวังหลินค้นหาไปทั่วทั้งเศษชิ้นส่วนแดนสวรรค์ในเวลาหนึ่งเดือนนี้และไม่พบอะไรเลย เขาหยุดค้นหาและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกลับไปตรงตำแหน่งที่เขาเริ่มต้น ณ วันนี้ขณะที่หวังหลินกำลังเหาะเหิน ดวงตาพลันหรี่แคบ บนพื้นห่างออกไปไกลมีค่ายกลกตะเกหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมา แม้ว่ากฎเกณฑ์นี้จะถูกซ่อนเอาไว้สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎเกณฑ์เช่นหวังหลินมันเห็นได้ชัดมากเขาจำได้ว่าไม่เคยเห็นกฎเกณฑ์นี้มาก่อนตอนที่เขาผ่านมาที่นี่ครั้งที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ